ไปที่จังหวัดแพร่ตามชาวบ้านกลุ่มนี้ไปเขาบอกว่าไปกราบไหว้ขอพรกับตะเคียนทองยักษ์ที่ว่ากันว่ามีคนมากราบไหว้แล้ว
ค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โห
วัดใหม่พม่าครับ
ทำไมเราไม่ไปอ่ะ
เรายังรออยู่
อ๋อ
รอพักร้อน <laughs> เดี๋ยวไปพักร้อนที่แพร่
เดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
เออ
<laughs> นี่ฮะหมู่2ตำบลต้าผาหมอกอำเภอรองจังหวัดแพร่ครับชาวบ้านเขาพากันมาที่นี่มาขอพรขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองขนาดใหญ่3 คนโอบความยาว10 เมตรประดิษฐานอยู่ภายในวัดถ้าจำได้อาทิตย์ที่แล้วเราก็เล่าถึงที่นี่แหละ
เออ
แต่ตอนนี้เนี่ยนะดังใหญ่แล้ว
อืม
เพราะไอ้ข่าวที่ว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนี่แหละเลยทำให้ใครต่อใครสนใจอยากจะมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนที่นี่เล่าถึงประวัติความเป็นมานิดนึงแล้วกัน
จ้ะ
สำหรับ
อ๋อ
ต้นยังไม่ทันจะพูดเลย
<laughs> ขอบคุณบอกนิดนึง
คุณใจร้อน นางสาวดาวรุ่งนุนำซึ่งเป็นสอบต.ต้าผาหมอกหมู่6เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังอย่างนี้ว่า
อืม
ค่ะ
ต้นตะเคียนเนี้ยได้มาจากการขุดลอกห้วยแม่ต้าที่อยู่ใกล้ๆกับวัดเมื่อปี 2554 แล้วนำขึ้นมาให้ชาวบ้านได้สักการะบูชาและขอโชคจนกระทั่ง2 งวดที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่อบต.ต้าผาหมอกถูกลอตเตอรี่
อืม
รางวัลที่หนึ่งจ้าโอ้โหทีนี้ละเป็นกระแสเลยเป็นกระแสในตำบลเท่านั้นไม่พอตอนนี้ทั่วประเทศรู้จักที่นี่แล้วนะ
จ้า โห
แล้วทำไงอ่ะคนมากันเพียบอย่างในวันที่นักข่าวเราลงพื้นที่ไปโอ้โหคนมากันเพียบเลยฮะมาดูจุดนั้นจุดนี้ลูบๆถูๆไถๆผู้ใหญ่ไม่เท่าไหร่
อืม อืม
เด็กๆนี่แหละ มีเด็กน้อยอยู่คนหนึ่งหนูน้อยคนหนึ่งฮะนี่หนูน้อยคนนี้นี่แหละฮะเอาแป้งมาลูบที่ลำต้นแล้วก็รีบไปหาคุณน้าที่พามาน้าดูหน่อยดูหน่อย
ค่ะ เสี้ยนตำมือหนู
ใช่แล้วล่ะครับคุณรู้ได้ไงผมจะมาพรุ่งนี้
เออ
คุณสุภัสราคุณตัดมุกผมซะแล้ว
คุณเล่นบ่อยอ่ะ
เออ
แต่ให้มาดูจุดนั้นจริงๆเพราะเด็กเขาเชื่อว่าเอ้ยไปเจออะไรเข้าเห็นเป็นบางสิ่งบางอย่างคุณน้ามาถึงไม่รอช้าถ่ายรูปปับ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 
อืม
แล้วรีบส่งเข้าไปในกลุ่ม Line ทันที
ค่ะ
หลายคนเชื่อว่าไอ้รูปนั้นแหละเดี๋ยวจะให้โชคให้ลาภแต่ถามว่ารูปนั้นเป็นยังไง ไม่รู้
เอา
เราไม่ได้
เอา
เอาทำไมล่ะ
เราเห็นแต่คนเขาลูบๆคลำๆแต่รูปภาพที่เด็กคนนั้นเขาเห็นว่าเห็นเป็นอะไรนี่ที่เด็กเขาถูเนี่ย
ค่ะ
โอ้
แล้วคุณน้าไปถ่ายรูปน่ะ
เฮ้ย
มันแล้วแต่
น้องบอกว่านี่ไงเห็นเป็นรูปช้าง
รูปช้างเหรอ
ใช่เหมือนเวลาเราดูก้อนเมฆอะเด็กเขาจะจินตนาการเป็นสัตว์
โอ
อ๋
ต่างๆม้ายูนิ
้
อ
คอร์นเป็นช้างนี่ต้นตะเคียนนะ
อืม
แล้วถ้าอยากจะได้รูปนั้นที่ถ่ายไปเนี่ย
เห็นเหมือนกัน เออ
ก็ไปแอดเข้ากลุ่ม Line ของเขาเองนะ
ใช่ๆคุณต้องขอ Line กลุ่มเขาแล้วก็ add เข้าไป
เฮ้ยเขาจะให้เข้าหรือเปล่า
กลุ่ม Line อบต.ต้าผาหมอก
ไม่ เขาเอาไว้ทำงานมั้งกลุ่มนั้นนะคะ
คุณจะเข้าไป Line กลุ่มอบต.ทำไม คุณจะไปพัฒนาชุมชนเขาหรือไง
มีไหม
ไม่มี แหมเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องของใครของมันส่งต่อเยอะๆมากๆไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวแก่น
<laughs>